สวัสดีค่ะ เดินผ่านมาได้กลิ่นเหมือนดอกพิกุลเลย แต่ลักษณะดอกคล้ายๆกับสาขนุน แล้วก็คล้ายๆกับขนมเม็ดขนุน ถ้าคนไม่ชอบกลิ่นอาจจะบอกว่ามันฉุน กลิ่นเหมือนดอกพิกุลเลย เหมือนมากค่ะ มองมาแต่ไกลนึกว่าแอปเปิลบอกอะไรกัน แอปเปิลทำไมมีลูกเร็วจัง พอมาดูใกล้ๆอ้าวเป็นดอกไม้ แต่ไม่คิดว่าจะเป็นดอกหลอดแบบเนี้ย มีลักษณะเป็นหลอด กลิ่นฉุนมาก ดอกหลอด เรียกดอกหลอดได้เลย สีเหมือนพิกุล